เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นนี่หัวหลังนก
ทำไมเขาทำร้ายเราเนี่ย
ไม่ไหวแล้วนะเราจะฆ่าคนนี้ทิ้งแล้ว
ไม่ได้นะห้ามฆ่าทิ้งเขาก็เป็นคนเหมือนกันงั้นเราสู้ถ่วงเวลาไว้ก่อนเดี๋ยวฉันขอคิดอะไรมาก่อนแป๊บนึงนะ
โอเค ได้
ไป โนสุกิดูนั่นสิเหนือหัวเจ้าพวกนั้นน่ะฉันคิดว่าเหมือนกับมีอะไรควบคุมมันอยู่เลยอะ
จริงด้วยหัวหลังนก
ฉันคิดว่านะพวกเราสองคนน่ะต้องช่วยกันตัดพวกนั้นออก
โอเค
งั้นไป
ไป
ปาวาลีกระบวนท่าที่หนึ่งดาบพาวาลี
ผมเคี้ยวสัตว์ป่า
เฮ้ย เรียบร้อยแล้วล่ะ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ที่เขาโจมตีเราอ่ะเพราะว่าเขาโดนควบคุม แต่ตอนนี้นะชีพจรเขาก็ไม่เต้นแล้ว แล้วว่าถูกอสูรฆ่าตายแน่เลยอ่ะ แล้วเนี่ยนะก็เลยถูกอสูรเนี่ยมาทำเป็นหุ่นเชิดฉันคิด